วัดคลองกะพั้ว ตำบลบ้านโคน อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ ติดป้ายเชิญชวนผู้ที่อยากบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์แต่ไม่มีปัจจัยในการบวช ทางวัดจึงได้จัดให้มีการบวชให้ฟรีสำหรับผู้ที่อยากจะบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์เพื่อศึกษาธรรมะโดยขณะนี้พบว่ามีผู้สนใจที่จะบวชพระได้ทยอยแจ้งความประสงค์ที่จะบวชแล้วจำนวนทั้งสิ้น สามสิบ รายโดยทางเจ้าวัดวัดคลองกะพั้วให้การต้อนรับ โดยพระอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ศรีละเตโชกล่าวว่าที่วัดได้จัดให้มีการบวชฟรีให้แก่ผู้ที่สนใจอยากจะบวชโดยจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยกำหนดให้มีการบวชในวันที่ เก้า มกราคมสัปดาห์แรกของทุกปีโดยอาศัยวันที่ เก้า คือเลข เก้า ถือว่าเป็นเลขมงคลหากคิดจะกระทำการงานหน้าที่อะไรก็จะสำเร็จลุล่วงเจริญก้าวหน้าตามเลขวันที่ได้จึงนำมาถือเป็นฤกษ์บวชของทุกปีอีกอย่างคือเพื่อไม่ให้พุทธศาสนิกชนห่างไกลจากวัดซึ่งในปัจจุบันจำนวนพระภิกษุสงฆ์ตามวัดต่างๆลดน้อยลงจึงอยากให้ผู้ที่อยากจะบวชเป็นพระแต่ไม่มีจตุปัจจัยที่จะบวชได้บวชตามที่ตั้งใจไว้การบวชพระแต่ละครั้งใช้จตุปัจจัยเป็นจำนวนมากซึ่งบางคนอยากจะบวชแต่ก็ไม่มีเงินก็ไม่สามารถบวชได้จึงติดป้ายบวชให้ฟรีสำหรับผู้ที่อยากบวชแต่ไม่มีปัจจัยดังกล่าว นาคาคารดำรายงาน